บทที่ยี่สิบเจ็ด ท่านพระครูลุกออกไปแล้ว พระมหาฉลองจึงนำปัจจัยสองหมื่นบาทไปเก็บ ตั้งแต่ท่านเป็นพระธรรมทูตมาเผยแผ่พระศาสนา ยังดินแดนอันเป็นที่เกิดของพระพุทธศาสนา ยังไม่เคยมีผู้ใด ไม่ว่าจะเป็นบรรพชิต หรือว่าคฤหัสถ์เห็นความสำคัญในงานที่ท่านทำ คือการปลูกฝังพระศาสนา ให้กับเยาวชนผู้ยากไร้ ในดินแดนบ้านเกิดของพวกเขาเอง ท่านพระครูได้สร้างความประทับใจอย่างยิ่งใหญ่ให้กับท่าน เพราะนอกจากจะสนใจในความเป็นอยู่และการศึกษาของพวกเด็กๆแล้ว ยังให้ปัจจัยสนับสนุนเป็นเงิน สองหมื่น บาท เงินจำนวนมากขนาดนี้ ยังไม่เคยมีใครถวายท่านมาก่อน อาจเป็นเพราะไม่เห็นความสำคัญของงานที่ท่านทำอยู่ โดยเฉพาะพระผู้ใหญ่ ซึ่งมักสนใจแต่เรื่องสมณศักดิ์ จะทำอะไรสักอย่างก็ต้องคิดก่อนว่า ทำแล้วจะได้เป็นเจ้าคุณไหม หากพระเหล่านั้นมีจิตใจเมตตาเหมือนท่านพระครูองค์นี้ ประเทศไทยก็คงจะเจริญรุ่งเรืองไปไกล และพระศาสนาก็จะยั่งยืนสถาพร อยู่ในประเทศสยามอีกนานเท่านาน สาธุ ขอให้ท่านพระครูจงได้เป็นเจ้าคุณโดยเร็วเถิด ท่านแอบอวยพรให้พรภิกษุอคันตุกะ พระครูเจริญรู้ว่าคณะจะออกเดินทางเมื่อเวลาตีห้าครึ่ง เพราะแม่ครัวเตรียมอาหารไม่ทัน ดังนั้นท่านจึงมีเวลาสรงน้ำ แม้อากาศจะหนาว เพราะเป็นเหมันตฤดู และสมาชิกส่วนใหญ่ถือโอกาสซักแห้ง ทว่าท่านผ่านการเจริญกสิณมาอย่างชำนาญคล่องแคล่ว จึงไม่หวาดหวั่นกับความหนาวร้อนของอากาศ ยามหนาวเหน็บท่านแก้ด้วยการเจริญเตโชกสิณ ยามร้อนท่านใช้อาโปกสิณกับวายโยกสิณ วิชาการเหล่านี้ องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงร่ำเรียนมาจากครูบาอาจารย์ ตั้งแต่ก่อนตรัสรู้ แม้จะยังไม่ใช่วิชาดับทุกข์ หากก็บรรเทาเบาคลายทุกข์ได้บ้างในบางโอกาส คนที่รู้จักใช้จะได้ประโยชน์ที่เป็นปัจจุบัน แต่คนที่ไม่รู้จักใช้หรือใช้ไม่เป็น เช่นนำไปใช้ในทางอวดอ้างแสดงฤทธิ์ ให้ผู้อื่นมาศรัทธาตนจนถึงกับหลงงมงาย ก็จะก่อให้เกิดทุกข์โทษ ทั้งในปัจจุบันและในอนาคตการข้างหน้าได้ เมื่อพระและคฤหัสถ์ขึ้นรถเรียบร้อยแล้ว คนขับรถออกรถเมื่อเวลา ห้านาฬิกาสามสิบนาที ตามที่ท่านพระครูรู้ รถแล่นผ่านไปที่สถานีรถไฟเมืองขยา มุ่งหน้าไปยังนครราชคฤห์ ที่เคยรุ่งเรืองในครั้งพุทธกาล ทว่าปัจจุบันกลายเป็นเมืองเล็กๆที่ไม่มีความสำคัญ สังกัดอยู่ในรัฐพิหาร ช่วงที่รถวิ่งพระมัคคุเทศก์มิได้บรรยาย เพราะต้องการให้ผู้แสวงบุญได้ชมทัศนียภาพสองข้างทางที่รถวิ่งผ่าน ได้เห็นวิถีชีวิต และความเป็นอยู่ของคน ซึ่งส่วนใหญ่ประกอบอาชีพเกษตรกรรม ผลิตผลทางการเกษตรที่ขึ้นหน้าขึ้นตา คือมันฝรั่งกับหอมแดง สองสิ่งนี้เป็นอาหารเลี้ยงคนจนของประเทศมานาน และจะเป็นอย่างนี้ตลอดไปในอนาคต น่าแปลกที่สังคมอินเดีย ซึ่งเป็นภูมิหลังของการเกิดขึ้น ของพระพุทธศาสนานั้น มีการแบ่งชนชั้นวรรณะกันในหมู่มนุษย์ยังไม่พอ ยังลุกลามไปถึงหมู่สัตว์และพืชด้วย เช่น มันฝรั่งซึ่งมีความสำคัญต่อชีวิตของคน หากเป็นคนวรรณะสูงก็จะบริโภคชนิดหัวใหญ่ราคาแพง ส่วนคนยากจนจะบริโภคมันฝรั่งวรรณะต่ำ คือหัวเล็กเท่านิ้วหัวแม่มือ เวลาจะปรุงอาหารก็จะนำมาสับเป็นชิ้นเล็กๆโดยไม่ปอกเปลือก แล้วก็ผัดน้ำมันใส่เกลือ และผงกะหรี่ นำมาเป็นกับรับประทานพร้อมข้าว คนจนกินมันฝรั่งผัดทุกมื้อและทุกวัน ซึ่งคงจะดีกว่าไม่มีอะไรกิน เสียงเอะอะโวยวายดังขึ้น และรถก็ติดกันเป็นแพยาวเหยียด บนถนนของเมืองขยามิได้มีแต่รถโดยสารเท่านั้น แต่มีทั้งรถแท็กซี่ยี่ห้อ แอมบาสเดอร์ อายุไม่ต่ำกว่า สี่สิบ ปี รถม้า เกวียน รถบรรทุก รถสามล้อเครื่อง สามล้อถีบ และรถสองล้อ ที่ใช้คนลาก ซึ่งล้วนแต่เก่าๆทั้งนั้น เมื่อจะไปนครราชคฤห์จึงต้องใช้สะพานข้ามแม่น้ำเนรัญชรา ซึ่งมีสะพานเดียว มิหนำซ้ำยังแคบ รถวิ่งสวนกันไม่ได้ ฝ่ายที่จะข้ามไปมาจึงตกลงกันเป็นกติกาว่า ใครถึงกลางสะพานก่อน จะได้ข้ามก่อน ฝ่ายที่ถึงทีหลังจะต้องถอยร่นลงไป แม้จะตกลงกันอย่างนี้ แต่ก็มีการทะเลาะกันได้ทุกวี่ทุกวัน ทำให้การเดินทางจากเมืองคยาไปราชคฤห์ และนาลันทา ซึ่งห่างกัน แปดสิบห้า กิโลเมตร ต้องใช้เวลาถึง หกหรือเจ็ดชั่วโมง เพราะนอกจากถนนจะเป็นหลุมเป็นบ่อ รถวิ่งไม่สะดวกแล้ว ยังต้องมาเสียเวลาเถียงกันเรื่องข้ามสะพานอีก เวลาผ่านไปหนึ่งชั่วโมงก็ยังไม่มีทีท่าว่าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งจะยอมถอยออกมา เพราะต่างก็ถึงกลางสะพานพอดี คนขับแต่ละฝ่ายลงมาถกเถียงกัน จนดูเหมือนจะลงมือลงไม้ ผู้แสวงบุญที่เป็นสตรีแสดงอาการกลัวออกมานอกหน้า พระมัคคุเทศก์จึงประกาศทางไมโครโฟนว่า โยมไม่ต้องกลัว เขาเถียงกันอย่างนั้นเอง รับรองว่าไม่ตีกัน เพราะกฎหมายของอินเดียเขามีว่า ถ้าใครชกต่อย หรือว่าทำร้ายร่างกายกัน ต้องติดคุกอย่างไม่มีทางเลี่ยง คนอินเดียไม่อยากติดคุก เพราะไม่สบายเหมือนคุกบ้านเรา เพราะฉะนั้น ถึงเขาจะเถียงกันด่ากันรุนแรงขนาดไหน ก็ไม่ถึงขั้นลงไม้ลงมือ คงจะจริงดังที่พระเจริญว่า เพราะพวกแขกที่เงื้อมือเงื้อไม้ใส่ฝ่ายตรงกันข้าม ได้แต่เงื้อ ไม่มีการฟาดลงไปดังที่ใจอยาก บางคนก็ยืน ยื่นหน้าเข้าไปใกล้ หมายจะให้อีกฝ่ายตรงข้ามตี ทว่าฝ่ายนั้นก็หาตีไม่ ดูๆก็ตลกดีเหมือนกัน จอดรถอย่างนี้ เรามาฉันเช้ากันดีไหม จะได้ไม่ต้องฉันตอนรถวิ่ง หนทางขรุขระออกอย่างนี้ คงจะฉันไม่สะดวกนัก หลวงพ่อวัดดอนเมืองเสนอเพราะได้เวลาฉันเช้าแล้ว ดีเหมือนกัน ถ้าอย่างนั้นแม่ครัวเตรียมแจกอาหารได้ พระมัคคุเทศก์เห็นด้วย ผู้นำทัวร์และแม่ครัว ซึ่งนั่งอยู่ด้านหลัง จึงช่วยกันยกอาหาร และน้ำมาถวายพระสงฆ์ แล้วแจกจ่ายคณะผู้แสวงบุญ โดยพวกสุภาพบุรุษช่วยกันประเคนพระ สุภาพสตรีเป็นคนส่งให้ เมื่อสมาชิกได้อาหารกันท่วนทั่ว จึงลงมือฉันและรับประทาน มีแต่คนขับกับกระเป๋าที่ไม่ยอมรับประทาน เพราะยังไม่ถึงเวลา พวกเขารับประทานอาหารเช้าเวลาสิบนาฬิกา คณะผู้แสวงบุญ ฉัน รับประทานอาหารเช้าเสร็จ พวกที่เถียงกันก็คงเถียงกันอยู่ พระมัคคุเทศก์เกรงว่าจะเสียเวลามากเกินไป จึงนิมนต์ท่านพระครูให้ใช้คาถาย่นระยะทาง สมภารวัดป่ามะม่วงตอบว่า ยังไม่จำเป็นถึงขนาดนั้น เอาเถอะ ผมขอให้พระภิกษุ และญาติโยมช่วยกันสวดคาถาชนะมารหนึ่งจบ และก็แผ่เมตตาให้ฝ่ายที่จะข้ามมา ขอให้เขาถอยออกไปก่อน รับรองว่าเราไปได้แน่ คาถาชนะมารเป็นอย่างไรครับหลวงพ่อ พระรสสุคนเรียนถามเพราะท่านไม่เคยได้ยินคาถานี้มาก่อน ก็คาถาพาหุงที่เราสวดกันในบทถวายพรพระนั่นอย่างไรล่ะ ท่านสวดไม่ได้หรือ ได้ครับ ถ้าเช่นนั้นนิมนต์หลวงพ่อนำสวดเลย นิมนต์หลวงพ่อวัดดอนเมืองดีกว่า เพราะท่านอาวุโสกว่าผม ท่านพระครูตอบตามมารยาท ท่านแนะนำดีแล้ว เพราะท่านเสียงดังฟังชัด แถมยังมีพลังอีกด้วย หลวงพ่อวัดดอนเมืองไม่รับนิมนต์ แล้วคนที่สวดไม่ได้จะทำอย่างไรคะ นางสาวสายใยรักถาม สวดได้สิโยม คำสวดมีในหนังสือที่ผู้นำทัวร์เขาแจกให้ ตอนก่อนขึ้นเครื่องไงล่ะ พระคุณทศบอกสีกาสาว หนูสวดไม่ได้หรอกหรือ ท่านพระครูถาม เพราะดูหน้าตาแล้วหญิงสาวต้องสวดได้ สวดได้ค่ะหลวงพ่อ แต่หนูถามเผื่อไว้อย่างนั้นเอง คิดว่าอาจจะมีคนสวดไม่ได้ ท่านพระครูรู้ว่าคนที่สวดไม่ได้มีเพียงสองคนเท่านั้น คือสตรีที่คิดฆ่าสามีคนหนึ่ง อีกคนคือบุรุษที่หมายปองนางสาวสายใยรัก ซึ่งท่านก็รู้ว่าเป็นการตบมือข้างเดียว ก็ดูหนังสือแล้วก็สวดตามไป เดี๋ยวก็ได้เองนั่นแหละ พระเจริญแนะนำ ตกลงกันดังนี้แล้ว พระครูเจริญแห่งวัดป่ามะม่วงจึงนำสวด หนังสือสวดมนต์ที่ผู้นำทัวร์แจกให้ นอกจากมีบทสวดแล้ว ก็ยังมีบทแผ่เมตตา อุทิศส่วนกุศลอีกด้วย สิบห้านาทีผ่านไป ผู้แสวงบุญก็สวดบทแผ่เมตตา อุทิศส่วนกุศลเสร็จ รถที่กำลังจะข้ามฝั่งมาก็ยอมถอยให้ฝ่ายที่จะข้ามไปข้ามก่อน สมดังที่ท่านพระครูพูดไว้ทุกประการ ทั้งบรรพชิตและคฤหัสถ์จึงหันไปทางเจ้าอาวาสวัดป่ามะม่วง และยกมือขึ้น สาธุ พร้อมกันโดยไม่ได้นัดหมาย รถบัสพาคณะผู้แสวงบุญมุ่งสู่นครราชคฤห์ พระเจริญได้ฉันภัตตาหารเช้าแล้วก็มีแรง ทำหน้าที่มัคคุเทศก์ด้วยการเริ่มบรรยาย พระคุณเจ้าและญาติโยมโปรดชมความงามของธรรมชาติสองข้างทาง ดูซิว่าเหมือนหรือแตกต่างจากบ้านเราอย่างไร ผมไม่เห็นว่าจะงามตรงไหนเลย เห็นแต่คนนั่งถ่ายทุกข์ บุรุษผู้หมายปองนางสาวสายใยรักเอ่ยขึ้น จริงดังที่เขาพูด เพราะคนพากันนั่งถ่ายทุกข์เรียงรายตามข้างถนน บางคน อายหันก้นให้ถนน บางคนกล้าหันหน้าเข้าถนนยังไม่พอ ยังโบกมือให้กับรถที่แล่นผ่านไปมาอีกด้วย โยมผู้หญิงพากันปิดตาที่เห็นภาพอุจาด ขณะที่โยมผู้ชายพากันหัวเราะหึหึ ท่าน ฉันปวดท้องอึ ช่วยบอกโชเฟอร์ให้จอดด้วย แม่ชีป่วน ซึ่งนั่งสงบปากสงบคำมาตลอดทางบอกพระเจริญ ที่ต้องนั่งเงียบเพราะรู้สึกปวดท้องตุยตุยตั้งแต่ออกจากวัดไทยพุทธคยา ครั้นจะเข้าห้องน้ำก็เกรงว่าเขาจะไม่ให้ไปด้วย จึงอดทนอดกลั้นมาตลอดกระทั่งทนไม่ไหวอีกต่อไป ทำไมไม่ยกหัวแม่โป้งขึ้นล่ะ เราตกลงกันแล้วไม่ใช่หรือ ว่าถ้าปวดหนักให้ยกหัวแม่มือปวดเบาให้ยกนิ้วก้อย ถ้าปวดทั้งสองอย่างก็ยกทั้งสองนิ้ว พระมัคคุเทศก์ถาม มันปวดจนยกไม่ไหวนะสิ ท่านรีบบอกโชเฟอร์ด้วยไม่งั้นอีฉันอึราดรถเลยนะ อย่าอย่าทำอย่างนั้น อาตมาจะบอกเดี๋ยวนี้ ท่านเคาะกระจก ซึ่งกั้นระหว่างคนขับกับผู้โดยสาร พลางชูนิ้วโป้งให้กระเป๋าเห็น กระเป๋าบอกคนขับแล้วก็เปิดประตูกระจกออกมาบอกพระเจริญด้วยภาษาฮินดี พระมกุเทศจึงบอกแก่แม่ชีว่า ให้พ้นแถวนี้ไปก่อนจะจอดให้ แถวนี้มีคนนั่งถ่ายกันมากมาย มากมายก็มากมายฉันไม่อายหรอก มันจะไหลอยู่แล้ว แม่ชีป่วนบอกรู้สึกปวดจนแทบจะกลั้นไม่ไหว ท่านพระครูนึกสงสารแม่ชีเพราะท่านรู้ว่าทุกข์นั้นเป็นอย่างไร นึกย้อนหลังไปสามสิบปีที่ผ่านไปร่วมประชุมพุทธศาสนิกสัมพันธ์แห่งโลก หรือที่เรียกย่อๆว่า พสล ที่ประเทศศรีลังกา วันหนึ่งพระมกุเทศพาไปเที่ยวสวนสัตว์ ท่านเกิดปวดท้องเพราะโรตีทำพิษ บอกพระมกุเทศให้ช่วยหาห้องสุขาเพื่อถ่ายทุกข์ แต่พระมกุเทศกลับบอกว่า สุขาไม่มี แล้วก็ให้รีบไปเดี๋ยว จะไม่ทันดูละครสัตว์ เดชบุญที่ท่านขอให้พระอินทร์ช่วย พระอินทร์ช่างดีเหลือเกิน ดีตรงที่ช่วยดลจิตดลใจ ให้นายรัตนะส่องกล้องมาเห็น อาการที่ท่านหน้าเขียวหน้าเหลือง แถมเหงื่อออกเพราะปวดท้องอยากจะคลอดลูก หากพระอินทร์ไม่ดลใจให้นายรัตนะช่วย แม้ท่านจะไม่ถึงกับมอดม้วยมรณา แต่ก็คงอับอายขายหน้าชาวลังกาไปอีกนาน ด้วยความสงสารและเห็นใจในความทุกข์ร้อนของแม่ชีวัยหกสิบ ท่านจึงบอกพระมกุเทศที่ชื่อเดียวกับท่านว่า ท่านช่วยบอกโชเฟอร์ให้จอดด้วย ไม่เช่นนั้นรถเลอะแน่ หากไม่ได้อยู่ในภาวะคับขันเช่นนี้ แม่ชีปวนจะต้องต่อว่าท่านพระครูที่ดูเหมือนจะพูดเยาะเย้ย แต่เมื่อเห็นว่าเรื่องจะต้องเป็นดังที่ท่านพูด หากโชเฟอร์ไม่ยอมจอดรถให้ตนลงไปปลดทุกข์ จึงงดคำพูดที่จะต่อว่านั้นเสีย แล้วก็พูดแบบญาติดีกับท่านว่า หลวงพ่อ ช่วยว่าคาถาให้ฉันอั้นมันไว้ก่อนเถอะ ไม่งั้นเลอะรถแน่แน่คาถาอะไรล่ะ ที่จะช่วยโยมได้ ท่านย้อนถาม คาถาอะไรล่ะที่ช่วยโยมได้ ท่านย้อนถาม ก็มาอุดมาอัดอะไรเนี่ย อุดอุดอัดอัดมันไว้ก่อน อย่าเพิ่งออกมาให้ฉันต้องอับอายขายหน้า แม่ชีบอก การได้พูด ช่วยให้สามารถยับยั้งสิ่งที่กำลังจะออกมา ทำให้สังคมในรถวุ่นวายได้ชั่วครู่ คงไม่เหมาะกระมัง ท่านรีบบอกโชเฟอร์หยุดรถเถอะ สมภารวัดป่ามะม่วง บอกพระเจริญ ซึ่งฟังท่านพูดกับแม่ชีจนลืมที่จะบอก เมื่อรถจอด แม่ชีป่วนก็วิ่งลงไปก่อนเพื่อน พระมกุเทศจึงถือโอกาสบอกผู้โดยสารว่า นิมนต์และเชิญลงไปยิงกระต่าย แล้วก็เก็บดอกไม้ได้แล้วครับ เลือกที่เหมาะๆกับเพศนะครับ ผู้หญิงไปทางซ้าย ผู้ชายไปทางขวา พระข้างหน้า ชีข้างหลัง แม่ชีคงไม่ทันได้ฟังจึงเดินไปทางด้านขวามือ ซึ่งเป็นทุ่งนาและก็มีต้นไม้ขึ้นประปราย มองซ้ายมองขวาไม่เห็นว่ามีใคร จึงนั่งลงถ่ายข้างๆตอนั่นเอง ฝ่ายแขกที่นั่งถ่ายอยู่ก่อนรู้สึกประหลาดใจ ที่แม่ชีมานั่งถ่ายใกล้ๆจึงนั่งนิ่งแทบไม่หายใจเลยทีเดียว เรื่องของเรื่องก็คือตัวเขาดำจนแม่ชีคิดว่าเป็นตอไม้ ปลดทุกข์หนักทุกเบากันเรียบร้อยแล้ว ผู้โดยสารก็พากันขึ้นรถ นั่งตามที่ของตน แล้วโชเฟอร์จึงออกรถ ทันใดนั้นความวุ่นวายก็เกิดขึ้น เมื่อผู้โดยสารคนหนึ่งอุทธรขึ้นว่า เหม็นกลิ่นอุจจาระ สงสัยจะมีคนเหยียบอึแขกติดเท้ามา ช่วยสำรวจเท้าตัวเองด้วย พระมัคคุเทศก์สั่ง ประเดี๋ยวหนึ่งแม่ชีปวนก็พูดขึ้นว่า ฉันเองตายจริง เหยียบมาเต็มรองเท้าเลย เป็นอันว่าพระเจริญจะต้องให้โชเฟอร์จอดอีกวาระ เพื่อให้แม่ชีป่วนไปจัดการกับรองเท้า ทันทีที่จอดรถ แม่ชีวัยหกสิบก็สลัดรองเท้าฟองน้ำข้างที่เปื้อนอุจจาระออกไปข้างนอกรถ เหลือไว้ข้างที่ยังไม่เปื้อน กระนั้นก็ยังไม่ทำให้กลิ่นเหม็นหมดไปเพราะยังติดอยู่ที่พื้นรถอีก แม่ชีวัยหกสิบจึงกลายเป็นต้นเหตุของกลิ่นไม่สะอาดในรถ ท่านพระครูผู้รักความสะอาดจึงต้องนั่งกำหนดกลิ่นหนอไปตลอดทาง ส่วนผู้ที่ไม่เคยปฏิบัติไม่สามารถกำหนดได้ จึงต้องทุกข์ใจกับกลิ่นที่ไม่พึงประสงค์นั้น สมภารวัดป่ามะม่วงรู้สึกสงสารแม่ชี เพราะท่านเองก็เคยตกในภาวะเช่นนี้มาก่อน กำลังจะเทศปลอบใจก็พอดีพระเจริญพูดใส่ไมโครโฟนถามแม่ชีว่า นึกยังไงถึงไปนั่งถ่ายทุกติดกับแขก ไม่เห็นหรือว่ามีแขกนั่งถ่ายอยู่ ท่านเอาอะไรมาพูด ฉันไม่เห็นมีแขกเขิกที่ไหน มีแต่ตอดำๆอยู่ตอเดียว ฉันเห็นว่ามันเหมาะก็เลยนั่งตรงนั้น ขืนไปไกลเกิดมันทะลักออกมามิยุ่งกันใหญ่หรือ แม่ชีบอกเหตุผล อ๋อ แสดงว่าโยมเห็นแขกเป็นตอไม้ จริงหรือจ้าหลวงพ่อ แม่ชีถามท่านพระครู หากท่านว่าจริง ก็จะเชื่อท่าน เพราะท่านเป็นพระที่น่าเลื่อมใส ศรัทธามาก ไม่ใช่พระธรรมดาทั่วๆไป โยมผ่องใสช่วยตอบแทนอาตมาด้วย ท่านโยนกรองไปที่โยมผ่องใส ใจบุญ คู่ชีวิตของโยมเสงจึงตอบว่า ตอนแม่ชีลุกขึ้น แขกคนนั้นก็ลุกตาม ฉันยังหวั่นใจว่า นี่ถ้าแม่ชีเป็นสาว จะถูกแขกปล้ำเสียก็ไม่รู้ มันจะปล้ำไหมคะท่าน โยมผ่องศรีถามพระเจริญ อาตมาไม่ทราบหรอกโยม เพราะอาตมาไม่ได้เป็นแขก พระมกุเทศตอบ ตายจริง ถ้าอย่างนั้นไอ้แขกมันก็เห็นเครื่องใน เครื่องนอกของฉันหมดแล้วสิ แม่ชีพูดด้วยความกังวล อย่าไปใส่ใจเลยแม่ชี คิดซะว่าเขาคงจำหน้าเราไม่ได้หรอก โยมยังจำเขาไม่ได้เลยจริงไหม ท่านพระครูพูดให้กำลังใจแม่ชี ท่านไม่อยากเห็นใครวิตกกังวล ไม่ว่าด้วยเหตุใด จริงจ้ะ หลวงพ่อพูดอย่างนี้ฉันค่อยสบายใจขึ้นหน่อย จริงอย่างที่หลวงพ่อว่า อย่าว่าแต่ฉันจะจำหน้าเขาได้เลย ขนาดเป็นคน ฉันยังคิดว่าเขาเป็นตอไม้ เป็นอันว่าฉันไม่ติดใจเรื่องนี้แล้ว แต่ก็ยังกังวลเรื่องที่ทำให้คณะ ต้องทนกับกลิ่นเหม็น ฉันเสียใจจริงๆ ไม่ได้ตั้งใจจะให้เป็นอย่างนั้นเลย พูดอย่างสำนึกผิด อย่าเสียใจไปเลยโยม ไม่มีใครเขาถือสาหรอก นึกว่าเรามาทำกรรมร่วมกัน หลวงพ่อวัดดอนเมืองปลอบใจแม่ชีบ้าง พระมัคคุเทศก์จึงถือโอกาสพูดขึ้นว่า ในสถานการณ์เช่นนี้ อาตมาเห็นว่าบุคคลที่จะทำให้สถานการณ์ดีขึ้นมีอยู่องค์เดียว คือหลวงพ่อวัดป่ามะม่วง นิมนต์หลวงพ่อเทศปลอบใจญาติโยมได้เถอะครับ พูดพร้อมกับส่งไมโครโฟนให้ ท่านพระครูรับไมโครโฟนมาแล้วก็เริ่มเทศ พระคุณเจ้าที่เคารพและญาติโยมที่รัก อาตมาขอถือโอกาส พลิกผันบรรยากาศที่เคร่งเครียดให้คลี่คลาย ท่านทั้งหลายจงอย่าได้จิตตก โปรดยกจิตขึ้นมา ณ บัดนี้ โดยเฉพาะแม่ชี อย่าได้วิตกกังวลจนเกินเหตุ เราลงเรือลำเดียวกันก็ต้องยอมรับซึ่งกันและกัน อาตมาไม่อยากให้ญาติโยมคิดตำหนิแม่ชี แต่ให้คิดว่าเราต้องเคยทำกรรมร่วมกันมา จึงต้องมารับกรรมร่วมกัน อาตมาจะเล่าให้พระคุณเจ้า และญาติโยมฟังว่า อาตมาเคยเผชิญกับเหตุการณ์แบบนี้ เมื่อสามสิบปีผ่านมา ตอนนั้นอาตมาได้ไปร่วมประชุมพุทธศาสนิกสัมพันธ์แห่งโลก ที่ประเทศศรีลังกา แล้วก็เกิดเหตุการณ์แบบเดียวกับแม่ชี วันนั้นพระมกุเทศ ท่านจะพาไปดูช้างเต้นระบำที่สวนสัตว์แห่งชาติ อาตมาก็เกิดปวดท้องหนัก จึงถามหาห้องสุขา พระท่านบอกว่าไม่มีสุขา แล้วก็ไม่มีใครสนใจใยดีแต่อย่างใด ท่านบอกเดี๋ยวจะไม่ทันดูช้างเต้นระบำ อาตมาก็ปวดจนหน้าเขียวหน้าเหลือง เหงื่อแตกซิกๆเลย คิดว่าทำอย่างไรดีหนอ พอหาทางออกไม่ได้ ก็จึงขอให้พระอินทร์ช่วย แล้วพระอินทร์ลงมาช่วยไหมจ๊ะ คนถามคือแม่ชีป่วน ท่านไม่ไล่ลงมา แต่ย่อนห้องสุขามาให้ ติดแอร์เสียด้วย โอ้โห เสียงอุบาสกอุบาสิกา และแม่ชีอุทานพร้อมกัน ท่านพระครูเห็นคนฟังให้ความสนใจ จึงเล่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ในปี สองพันห้าร้อยสิบห้า ครั้งที่ท่านผจญกับทุกข์ที่เกิดจากอุจจาระเป็นเหตุ เล่าจบจึงอัญเชิญพระพุทธวจนะมาสรุปว่า เพราะเหตุนี้ องค์สมเด็จพระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า จึงตรัสไว้ในพระไตรปิฎก เล่มที่ ยี่สิบห้า หน้าที่ สองร้อยยี่สิบเอ็ด ว่าการเกิดเป็นเหตุให้เกิดทุกข์ การไม่เกิดเป็นเหตุให้เกิดสุข เมื่อมีการเกิด ก็อันหวังได้ทุกข์นี้ คือความหนาว ความร้อน ความหิว ความกระหาย อุจจาระปัสสาวะ สัมผัสไฟ สัมผัสท่อนไม้ สัมผัสสัตรา เมื่อมีการเกิด ก็อันหวังได้ทุกนี้ นี่แหละท่านทั้งหลาย การที่พวกเรามาแสวงหาบุญในครั้งนี้ จะต้องผจญกับความหนาว ความหิว ความกระหาย อุจจาระปัสสาวะ ห้าอย่างเนี้ย ต้องผจญอย่างแน่นอน เพราะฉะนั้น ก็ขอให้อดทน แล้วก็ตั้งปณิธาน ว่าเราจะไม่เกิดอีก จะได้ไม่ต้องผจญกับทุกข์ต่างๆ ที่กล่าวมาข้างต้น อาตมาขอพยากรณ์ว่า ในคณะของเราที่มานี้ จะมีคนหนึ่งที่จะเกิดอีกไม่เกินเจ็ดชาติ สาธุ ผู้ฟังทั้งบรรพชิตและคฤหัสถ์ ต่างยกมือขึ้นพร้อมกล่าวคำสาธุ และต่างก็อยากเป็นบุคคลที่ท่านพระครูกล่าวถึง มีแต่โยมเสงเท่านั้นที่ไม่อยากเป็น ถึงเขาจะไม่อยากเป็น ก็ต้องเป็น เพราะท่านพระครูรู้ว่าเขาจะต้องเป็น